สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ เอ่อมาทานข้าวด้วยกันนะคะ กับครอบครัวเราเหมือนเดิม เรามีอะไรคะแม่เวีย
ออม
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำอ่อมเนื้อ แล้วก็ก้อยค่ะ แล้วก็เนื้อดิบ
ลุย
จุค่ะ วันนี้มาจุเออ
จุจุ
อืม
ซอยจุซอยจุกิน
ไปเอาแก้วมาจะไปยกเยอะ
คลิปคลิปเต็มอยู่ที่ ในจงรีพอร์ต
อืม
เดี๋ยว
ไม่จงรีเทิร์น ทุกคนนะ
อืม
พอแซ่บไหมเนี่ย
ใช่ไหม
อืมทำผ่านเจ้า
อืม
ทำขายได้
บอยพี่ก่อน
ทำไทย แม่เนี่ยแม่ถึงบ่เนี่ย
อืม เอาอย่างเงี้ย อืม
อันนี้มาอัน อันนี้เป็นน้ำจิ้ม อืม
ที่มันจุอ่ะ
อืมอันนี้ของ
กินรสเด็ดมาก
น้ำบอสสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับกล้องสวัสดีครับ
มันจะเราดีมันกิน มันต้องกินกับเอ
ใช่ไหมลุง ใช่ไหม
มักเล่นฟ้านะ
อุ้ยไม่ได้ไปเอ่อ
ดูกาป่ะ
ไม่ได้ไปแอบ <laughs> ไม่ได้ไปส่องจิ้งหรีดแป๊บหนึ่ง สมัยก่อนไปส่องจิ้งหรีด เห็นต้นลิ้นฟ้าเขา พากันวิ่งเก็บกัน ลูกนั่งไงขนม ขนม อยู่ หน้ามอไซค์มั้งนั่นน่ะไฟห้อยอ่ะ อืม
เดี๋ยว ไม่ย้อนอ่ะ
จับวะ
เนี่ยมันจะไม่ย้อนแสงเลย
อืมแต่เราผมนะ
อืมจะเอาผม
อืมเพราะว่ามันผม
ไม่ได้ลวก
กินดุอ่ะ
อืม
มานี่ต้องหา คืนมาก่อไฟแล้ว นั่งกี่ก็กี่
อืม
ก็เอียงยอง นั่งคุยรอบพื้นกันรอบพื้นชาวบ้าน
อืม
อืม ให้ยาผัก ยาผัก ซื้อน้ำป่ะ
แม่วันเอาข้าวให้แม่หน่อยลูก ข้าวหม้อนั่นน่ะ
โอ้ไฟขึ้น คุยกันเลย
ปากก็
ครับ
ด้วย
ว่ามาลบ มาลบ
เกือบหมด
ไม่เอาแล้วมาคนเดียว
ขอบคุณครับ พี่ของข้าวเหรอ
มันจามเอง มันจามเอง
อย่างเงี้ย มันจะไม่ย้อนแสงเลยผมดู
หืม
มันไม่ย้อนแสงเลย
ห่วย กอด
เราให้แม่กินข้าว ก็ไปนั่งดูพ่อบอทำอะไรไม่รู้
ผมไปหน่อยอยู่หลังหน่อย
โดนไล่แล้ว โดนไล่จากกองมาส่งแล้ว
เป็นอะไรที่
ไปเบิ่งเข้าผัดไป
ฟ้าแต่ใด ดูตับมันแดงมากเลยเนาะ
สดมาก
สดมาก
มีได้ลงเฟซมันก็กิน
อือหือ
แต่ว่าบ่กล้ากิน
โอ้โหแซ่บเลย
ฟ้าตั้งห้าหกขาที่เขาห้อยไว้แป๊บเดียวเองเนาะ
มันเยอะ ทำไมใหม่เนี่ย
ต่อคิวกัน สามสิบกีบพันตับเข้ามา
แม่ค้าบอกว่าเครื่องในน้อยนะ
ดู
อ๋อ
แบ่งๆกัน แต่แม่ค้าวันนี้พูดเพราะ
วาซาบิไทยแลนด์
มีแต่เรียน
อืม
เขาไม่ค่อยหื่นใช่ไหม
เลือดแม่มันไม่ค่อยมี มันได้เลือดมานิดนึง หนูก้อยอันนี้ฮะ ก้อยดิบหนูไม่ได้ไม่กล้ากินหนูเลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
แล้วใส่นี้เนี่ย เสีย
โอ้ใส่จน
แต่บอสบอกไก่หำมัน
ไข่หำ นี่ไง
มีแค่แค่นี้ ต้มยำมันเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ
เขาเฮ็ดไส้กรอกขายของบ่
อืม ทำทุกอย่างเลยมัน
น่า
ผัดเปิด
หม่ำ
แซ่บ
หม่ำตรงแถวชัยภูมินะ
ถ้าไส้กรอกอ่า หน้ากกยางหนูเคยซื้อครั้งหนึ่งนอกเหนือเนาะมันไม่ค่อยถึง ถ้าไส้กรอกต้อง เจ้าไหนวะเดี๋ยวที่เราซื้อ เจ้าแต่อ้วนนั่นก็ ตอนนี้แกไม่ทำหรอกมั้งเนาะ
ไม่เคยมี
สดร้อนๆนะเจ้า
แต่ไม่รู้ ป้าขายได้ไหม
ติดตาม
คือปาก
ถือปาก
ขายไหม
บ่ถือปากมันก็บ่
จะบอกว่าคือปาก
บอก
ลงท้องแล้ว
ถูกปะ
เข้าปาก
โอ้
ไม่ติด
เข้าเยอะ
ลุงว่าหนูทำรสมันเผ็ดไหมมันจัดไหม ลุงกินรสเผ็ดไหม
กินรสจัดบ่เจ้า
รสจัด
บ่
กินได้
บ่จัดดอก
ชอบกินเป็นพวกซกเล็ก เลือดแบบเลือด
ก็มันไม่มีเลือด
ซกเลือด
ทุเรศหมูอ่ะ
รู้ว่าคนเหนือเขาเอิ้นอิหยัง
อืมอันเนี้ยก็ลูก
ใช่
ลูกควาย
ลูกควายใช่ไหม อืมเป็นหมู
เนื้อควาย
ลาบลาบแบบสำเร็จ
จะพาคุณนายเหมียวไปกินลาบควาย
เอามือปิดไว้แล้ว
ที่ตัวเองนะไม่เคยเอาหรอก
เอาแล้ว
จริงๆ อืม ต้องกินอันนี้
แซ่บไม่อยู่ค่ะสวย
ข้าวสวยอร่อยเข้ากัน
นี่เด้มันหดลงแล้ว
อืม
เอาบ่ลุง
อืมระวังยางเลย
ฮะ เอาบ่ อือ
ข้าวเหนียวนี่กินดิบก็อร่อยเอากินไม่ใส่อะไรก็อร่อยนะพี่เนาะ
กินเล่น
เห็นเขากินกับทีวะ
อืม ตลาดโต้รุ่งข้าวจี่ตอนเช้าเนาะ แผงละห้าบาท ที่เอ่อ เขา
ยากเข้าไปแล้ว
ปิ้งใส่เกลือแม่พรุ่งนี้แม่มีนัดทำเล็บนะคะ
โอ้ โอ้ย
คุณแม่ห้ามผิดนัด
ลูกแฝดเจ้าได้ไหม ปานแบบ
อันนี้ขมป่ะ
จังหวะเหมือนดีนะ
อันนี้ขมมาก อืมสะเดาก็ขมน้ำจิ้มไอเสียตรงมันใส่ขมเยอะมาก
ไม่ใส่คน
อ๋อแล้วเป็นเฮ็ดเป็นปรุงใหม่ป่ะ
มันใส่มากินกับเนื้อดิบ
มันปรุง
ถ้าไม่ขมมันกินกับเนี้ยเดี๋ยวมัน มันไม่
บ่
มันไม่จวด ตัวนี้สุดยอดเลยเนี่ย
ลุงตับ
คันเทนาเนี่ย
อืม
ที่สุดของ เนื้อเนาะเนี่ยคันเทนาจากนั้น
ทำแค่นั้น
อันนี้มันน้ำเยอะเกินอ่อม
ก็ได้ซดน้ำอ่ะ
ไม่เวีย
ใช่ไหม
ออมกับอูอ่ะ ต่างกันแค่น้ำเยอะกับน้ำน้อยอูก็คือก็ใส่
อู้คือนำหน่อย
อืมแล้วก็ก็ใส่กีเปียะเนี่ยแหละ
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวต่างประเทศไหม
เอาบ่กันแท้นะ ลองบ่บ่เอา
ถ้าไม่ไปต่างประเทศก็จะทำหมกหน่อไม้กินนะ แกงหมูสามชั้นแล้วก็แกงหน่อไม้เอาหน่อไม้สับนั่นแหละมาแกง
ตื่นเช้า
ไม่ต้องเอาหน่อไม้สดหรอกเอาหน่อไม้ ต้มกินน้ำพริกธรรมดา
ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่ถุงอ่ะ
หน่อไม้ถุงอ่ะ ก็แกงได้
มันชวนหายาก
ก็แกงได้
ที่เขาไปหาแล้ว
อืม
อืม
ตอนไปส่งแม่ไปทำเล็บ ถ้าเราไม่ได้ไปต่างประเทศเจ้าก็ ไปแก้เล็บด้วยนิ้วหนึ่งเนาะ
ต่างประเทศเลยวะ ประเทศไทยนี่แหละ
เอ้า
แม่เหมียวไปเคลม
ไปเคลม น้องๆพี่มีประกันอยู่
ที่เขาเคลม
กินได้เหรอ
กินได้
พอเลยยังไง
มันไม่ได้พูดยาก ก็ละ
ตอนที่เขาอบอ่ะ เอาออกไว้ก่อนนะ ไฟยังไม่ดับเลยมันเอาออกแล้ว
เจ้าเอาออกวะ
ไม่เหรอ
มาดูใกล้ๆครับจะได้ชัด
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดูพี่สาวคอยกินเด้อแซ่บ
ๆพร้อม
กลับไปนี้น้ำหนักโอ้โห
ใช่
มาถิ่นอีสานก็ต้องกิน
เยอะ
แนวนี้แหละครับ ถามว่า
อาหารสิงโต
เอานี่คืออาหารสิงโต
ค่ะ
แต่ แต่ มันก็มีประโยชน์นะอย่างเช่นผักจะเยอะหน่อยอีสานเนี่ย บนโต๊ะนี่ผักต้องมาก่อนเลย
อิจฉาคนมีฟัน
ถ้าใครไม่กินดิบก็ขออภัยด้วยนะคะ
แล้วก็
อืมเห็นไหม
ต่อมาก็จะเป็นพวกส้มตำปลาร้าอย่างอย่างนี้ต้องมีแต่วันนี้เรากินเนื้อถ้าเราตำส้มตำมามันจะขัดกันครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยว เราไปตำกลาง
เดี๋ยวนะ
ส้มตำกินกลางวันที่นี่นะใส่กระต้ม
หลังจากก็ประมาณนี้ครับ
เทใส่ถาดนะพี่เนาะ
เออเอาขนมจีนมา
เนาะ เอาขนมจีนไอ้ต้นทิพย์มา ลวก
บรรยากาศประมาณนี้เนาะที่นี่ประมาณนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ